ถามว่าคนโคราชหรือคนพื้นที่หรือคนที่อื่นจะมีสักกี่คนกันเชียวที่เคยขึ้นไปบนหอประตูเมืองซุ้มประตูเมืองของจังหวัดนครราชสีมาวันนี้เราจะพาทุกท่านขึ้นไปดูนะครับว่าข้างบนมีอะไรกันไปดูกันเลย ดูบริเวณรอบๆก่อนนะครับมันมีซุ้มประตูมีช้างด้วยโอ้มีช้างอันนี้ช้าง น่ารักมากนะครับช้างคู่ เมืองโคราชมีประตูที่เป็นตำนานคนที่ลอดผ่านจะได้เมียเป็นลาดยาโม เชิญพระคุณโกมาทดลองให้เป็นเรื่องเป็นราวน้องยังคอยเฝ้าจะแก่สาวก็ให้ขาวไว้ก่อนอันนี้คือประตูเมืองนครราชสีมานะครับไม่ใช่ประตูชุมพลนะครับเป็นประตูเมืองของจังหวัดนครราชสีมานะครับใครมาก็ต้อง มาลอดนะครับก็ เขาเชื่อว่าเช่นนั้นนะครับใครได้รอดประตูเข้าเมืองเข้าสู่เมืองนครราชสีมาทราบว่าก็ถ้าเป็นหนุ่มก็จะได้เป็นเขยถ้าเป็นสาวก็จะได้เป็นสะใภ้ของ คุณย่าโมนะครับอันนี้ทดลองมาแล้วครับทดลองมาแล้ว ก็เป็นจริงดังว่าเออ ภาพที่เห็นอยู่ตรงหน้านี้นะครับคือซุ้มประตูเมืองนครราชสีมานะครับอ่าไม่ใช่ประตูชุมพลนะครับก็ ก็ถือว่ายิ่งใหญ่อลังการนะครับเดี๋ยวขออนุญาตลอดซุ้มประตูเข้าสู่เมืองนครราชสีมา อย่างเป็นทางการนะครับที่เราเห็นอยู่ตรงหน้านั้นก็จะเป็นสวนรักนั่นเอง นะครับตรงนี้มีประวัติศาสตร์อันยาวนานนะครับสวนรัก ก็เป็นสวนธรรมชาตินะครับเมื่อสมัยก่อนหน้านี้ก็จะเป็น ตลาดนะครับ ตลาดตลาดสด ตลาดน้ำคลำเลยแหละแต่ว่าได้รับการพัฒนานะครับมีน้ำพุ มี รูปปั้นมีอะไรหลายอย่างนะครับก็เป็นเมืองนครราชสีมาที่มีการพัฒนาแล้วนะเรียบร้อยดูรอบๆนะครับ รอบๆเมืองนครราชสีมา ก็สวยงามอร่ามตากันเลยทีเดียวเป็นเมืองพัฒนาแล้วนะครับนครราชสีมาเมืองใหม่ใช้ไหลสะดุดตา เราจะขอนำพาทุกทุกท่านขึ้นสู่กำแพงเมืองนะครับ กำแพงประตูนะครับขอไปดูข้างบนสักทีอยู่ที่นี่มายี่สิบสี่ปีแล้วนะครับก็ยังไม่เคยขึ้นมาเลย นะครับก็วันนี้มีโอกาสนะครับได้ขึ้นมาเห็นไหมครับประตูเป็นเมืองเก่าจริงๆนะครับมี ต้นไม้ขึ้นอยู่ที่ซุ้มประตูคงจะไม่ได้เปิดใช้งานมานานนะครับอ่ะอันนี้คือกำแพงอ่า ซุ้มหอครูประตูเมืองนะครับก็ เห็น มองมุม มองมุมต่างๆของเมืองนครราชสีมาก็ สวยดีนะครับ บรรยากาศข้างในช่าง เงียบเชียบวังเวงกันเลยทีเดียวนะครับก็สร้างไว้นานแล้วคงไม่มีใครได้มาใช้งานเท่าไหร่นัก อ่ะเราจะออกเข้าสู่ประตูหน้ากำแพงประตูหน้านะครับมาดูข้างบน อ่าอันนี้คือเมืองเก่า อันนี้คือร้านเก่าแต่ก่อนเรียกว่าตลาด อะไรสักอย่างหนึ่งนะครับอันนี้คือนอริส ซึ่งปัจจุบันนี้ก็เป็นไอทีพลาซ่า นะครับที่เราเห็นตรงหน้านี้ก็จะเป็นโรงเรียนเมืองนครราชสีมานะครับเป็นศูนย์การศึกษาต่อจากโรงเรียนเมืองนครราชสีมาก็จะเป็นเทคนิควิทยาลัยเทคนิคแล้วก็ แล้วก็จะเป็นโรงเรียนอนุบาล สุระแล้วก็โรงเรียนสุรนารีนะครับสุรนารีวิทยาซึ่งเป็นศูนย์ การเรียนรู้ของเป็นแหล่งเขาเรียกนะเป็น ชุมนุมความรู้ สถานที่ศึกษาของจังหวัดนครราชสีมาอาจจะมีชื่อนะครับใครที่จบจากโรงเรียนแถวนี้ก็ถือว่า ไม่ธรรมดาไม่ธรรมดาครับมี หอคูประตูรอบเมืองขอขึ้นขอแยกขึ้นไปข้างบนนะครับขอแยกขึ้นไปข้างบน ก็ยังไม่เคยมาสักทีอันนี้ เราอยู่กันที่นี่เลยนะครับ เราอยู่กันที่ไหนกันเอ่ย นี่คือชั้นบนสุดแล้วนะครับ ข้างในเข้าไปได้หรือเปล่า ข้างในเข้าไปได้นะครับ ข้างในมี คำเขียนไว้ว่า รักแอนคนเดียว เล็กรักนะ อรุณแสงทองคงจะเป็น คำพูดของ คนโบราณนะครับ อยู่ที่นี่ก็น่าจะเป็นที่อยู่ของ ของคนไร้บ้านนะครับ อันนี้เรา เราขออนุญาตไม่ไม่ก้าวก่ายนะครับเป็น เป็นขออภัยไม่รบกวนนะครับนี่คือชั้นสูงสุดของประตูเมืองนครราชสีมานะครับ ก็ข้างบนก็จะเป็นห้อง อยู่ที่พักพิงนะครับของคน ไร้บ้านนะครับพวกโฮมเลสนะครับของเราก็มีอยู่ ข้างล่างก็ถนนมิตรภาพนะครับก็ รถลาคอควายวิ่งสวยงามนะครับสวยงามเมืองนครราชสีมาเป็นเมืองที่พัฒนาแล้วนะครับ ก็ น่าภูมิใจ ที่ได้เป็นสมาชิกของ จังหวัดนครราชสีมานะครับเป็นหลานย่าโมอีกหนึ่งคนนะครับก็ถือว่าเป็นครั้งแรกนะครับที่ได้ขึ้นมาสู่ประตู ประตูซุ้มประตูเมืองนครราชสีมา ครั้งแรกจริงๆ ก็ได้เห็น ความยิ่งใหญ่นะครับแล้วก็ความ เสื่อมโทรมเราไม่ได้ใช้เราทำเป็นประตูเมืองเฉยๆแต่เราไม่เคย มาดูแลเลยนะครับกลายเป็นที่อยู่อาศัยของ ของคนไร้บ้านนะครับ ก็ ก็น่าเสียดายนะครับ ถ้าเกิดเราพัฒนาให้ดีขึ้นกว่านี้สักหน่อย ก็น่าจะดี นะครับ น่าจะดี ดูมันโล่งโจ้งไปหมด โล่งโจ้งจนวังเวงนะครับวังเวงกันเลยทีเดียว ทัศนียภาพ ภายนอกนะครับของ บริเวณสวนรัก ตรง เดินตรงไปก็จะเป็นลานอนุสาวรีย์ท้าวสุรนารีนะครับ แต่ว่าวันนี้เราคงไม่ได้ไปพาท่านอยู่แค่สวนรักของเรานะครับ ตรงด้านหลังก็จะเป็นสวนรักนะครับของเมืองโคราช เมืองโคราชมีสวนรักรักของคนจน ไม่มีชั้นชน มีหญิงชายและมีทั้งกระเทย ผมก็ยังเคย ให้หมอดูผูกดวงท่วงดาว น้องยังคอยเฝ้าจะดำขาวก็ให้ยาวไว้ก่อน I am อีสานบ้านฉันอยู่ที่ราบสูง อดีตเคยรุ่งแต่ปัจจุบันโรยรา ช่วงนี้โรยราจริงๆครับ ตรง ศูนย์การค้าดั้งเดิมนะครับของจังหวัดนครราชสีมา เคยถูกไฟไหม้ ตอนนี้ก็ยังไม่สามารถฟื้นฟูขึ้นมาได้นะครับ แต่ว่าเรามีห้างเล็กห้างใหญ่เกิดขึ้น เป็นดอกเห็ดเลยครับ ตอนนี้ก็เลยไม่ห่วงห้างเดิม ก็คงจะรอเวลาทุบทิ้งนะครับ แล้วก็สร้างขึ้นมาใหม่ นี่คือความรุ่งเรืองในอดีตกาลนะครับ